ไปค่ะ ไปทำงานกันค่ะ เช้าวันใหม่ ทำงานกันนะคะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนา Family in New Zealand นะคะ วันนี้นาจะมาโชว์เพื่อนๆนะคะ นามาทำงานให้บ้านลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำรายอาทิตย์นะคะ เขาย้ายบ้านออกแล้วเขาไปซื้อบ้านใหม่ แต่วันนี้เขาย้ายของออกไปแล้วว่า นาจะมาโชว์ให้เพื่อนๆดูว่าเราทำอะไรบ้างในการที่ลูกค้าย้ายของออกมันมีอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ อันนี้เป็นบ้านที่เขาจะย้ายออกแล้วนะคะ บ้านที่ลูกค้าเขาอยู่มา น่าจะประมาณ 6-7 ปีแล้วค่ะ เป็นบ้านที่ติดอยู่ชายทะเลแต่คราวนี้ เขาบอกว่าบ้านหลังนี้มันหลังใหญ่มาก มันมี3ชั้นนะคะ แล้วก็มีลิฟต์ขึ้นลง ลิฟต์ก็อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ลิฟต์บ้านเขาที่ขึ้นลงไปชั้น1 basement นะคะ แล้วก็ชั้นบนขึ้นลง มันเป็นบ้านประมาณ 6 ห้องนอน 4 ห้องน้ำอะค่ะ บ้านหลังนี้ พื้นที่ใหญ่มาก แต่คราวนี้เจ้าของบ้านเขาขายได้แล้ว เขาขายได้แล้ว แล้วเขาให้นามาทำความสะอาด แต่นามาทำอยู่แล้วเป็นประจำทุกอาทิตย์อะค่ะ คราวนี้วันนี้เขาย้ายของไปหมดแล้ว เพราะว่าเขาจะไปอยู่หลังใหม่ หลังใหม่ที่เขาจะไปอยู่อีกประมาณน่าจะเดือนหนึ่งเขาก็จะให้นาตามไปทำที่นู่นเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้เขาให้นามาคลีนแบบว่า ไม่ถึงขนาด big clean นะคะ เพราะว่าเรามา clean อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว แต่ว่าของที่เขาย้ายออกไปเราก็จะได้มาทำช่วงที่เป็นแบบนี้ค่ะ ตามร่อง ประตูเลื่อนเนี้ยค่ะ เราต้อง clean ให้เขา แล้วก็ตามตู้นี้ค่ะ ตู้ชั้นเนี้ยเราต้องเช็ดฝุ่นทั้งหมดเลยนะคะ ชั้นเนี้ยเราต้องเช็ดฝุ่นทั้งหมดเลย ฝุ่นมันก็ไม่เยอะหรอกค่ะ ฝุ่นไม่เยอะแต่เราก็ต้องเช็ดให้เขา แล้วก็ตามปลั๊กไฟที่มันเป็นรอยมือค่ะ รอยจับ เวลามือมาสกปรกมาเปิดไฟมันก็จะเป็นรอยดำๆ เหมือนรอยคราบครีมที่มือเราอะค่ะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ เช็ด ปกติค่ะ ดูดฝุ่นแล้วก็เช็ดชั้น อันนี้เป็นบ้านโล่งๆทำง่ายๆก็ แล้วก็ด้านครัวนะคะ แล้วก็ทำครัวปกติอะทำชั้นทั้งหมดเลย แต่ว่าของเนี่ยเขาย้ายออกไปแล้ว เขาขนออกไปแล้ว เราก็ต้องมาทำตามชั้นเนี้ยค่ะ ชั้นวางของทั้งหมดเลยด้านบน แล้วก็ ชั้นพวกเนี้ยค่ะ ที่มันมีเศษพวกเนี้ย เศษ ฝุ่น เป็นคราบที่เขาใส่ของอะค่ะ ก็มาทำความสะอาดให้เขา ปกติหลังนี้จะอยู่ประมาณ รายอาทิตย์ รวมภาษีแล้ว 230 ค่ะ นามาทำทุกอาทิตย์ 230 เหรียญ ก็เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ 5,000 ได้ น่าจะ 5,000 ได้ต่ออาทิตย์เฉพาะหลังนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ทำ rate ปกตินะคะ ไม่ได้ทำราคา 230 ให้เขา เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่เขาย้ายของในลิ้นชักพวกนี้ออกไปแล้ว ฉะนั้นนาก็จะชาร์จลูกค้าเพิ่มจาก 230 เป็นราคาที่รวมภาษีแล้ว คราวนี้นาอาจจะบวกไปอีก ก็น่าจะประมาณ 300 ค่ะ ก็จะบวกเขาไปนิดนึง เพราะว่ามันงานมันเพิ่มมากขึ้น ก็จะ 300 บวกภาษีก็จะประมาณอีก 350 ก็จะบอกเขาว่าวันนี้เราชาร์จเขาเพิ่มนะ 350 เหรียญรวมภาษีแล้วค่ะ รวม GST แล้ว ก็ต้องบอกเขาอะค่ะ แล้วก็อาทิตย์หน้าก็มาทำอีก วันนี้ทำเฉพาะชั้นนี้กับชั้นบน ส่วนอาทิตย์หน้าก็จะทำชั้นด้านล่าง เพราะด้านล่างมันมีอยู่ 3 ห้องนอนกับ 1 ห้องน้ำ แล้วก็มันก็ สกปรกมากด้านล่าง เพราะว่าลูกชายเขาอยู่อะค่ะ คราวนี้ก็อาทิตย์หน้าก็มาทำชั้นล่าง แล้วก็เป็นอีกราคาหนึ่งนะคะ อันนี้เนี่ยแหละค่ะ เป็นบ้านที่ลูกค้าย้ายออก เพราะว่าเขาขายแล้วเขาก็ไปซื้อหลังใหม่ หลังนี้มันใหญ่เกินไปเพราะลูกเขาโตแล้วเขาก็จะย้ายไปอยู่กับสามีภรรยา แล้วก็ ซื้อบ้านที่ขนาดไซส์เล็กลง อันนี้มันไซส์ใหญ่เกิน ตามที่เขาบอกนามานะคะ มาค่ะ ตามไปดูชั้นบนกันค่ะ ชั้นบนเราก็จะเช็ดฝุ่นตามพวกนี้ค่ะ ตามนี้คือให้มันมีฝุ่นเลยค่ะ แล้วก็กระจกก็เช็ด เราเช็ดอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว มันไม่สกปรกเท่าไหร่ค่ะ แต่เราก็ต้องเช็ดอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ ชั้นบนนี่ของเขายังขนออกไปไม่หมดเลย อันนี้ยังขนออกไปไม่หมดนะคะ แต่เราก็ต้องทำตามที่เราทำได้ แล้วก็ ตู้นี้อะค่ะเขาขนออกไปแล้ว อันนี้มันมีเศษฝุ่นเยอะเลย ซูมเข้าไปใกล้แล้ว เศษฝุ่นเยอะเลยนะคะ เนี่ย เราก็ต้องทำให้เขาค่ะ เศษฝุ่นมันเยอะ เนี่ยค่ะ ตามตู้นี้เลยทั้งหมดนะคะ ตอนนี้เราต้องทำ เช็ดฝุ่นนะคะ แล้วก็มาห้องนอนนี้ เขาขนออกไปแล้ว แต่ว่า ของตู้เสื้อผ้ายังมีอยู่นะคะ แล้วก็จะทำเท่าที่เราทำได้ แล้วก็ร่องนี้ร่องที่เวลาเปิดประตูเลื่อนก็คือเราทำอยู่เป็นประจำแล้วค่ะ ฝุ่นมันก็ไม่เยอะ แต่เราก็ต้องเช็ดให้เขาเหมือนกัน แล้วก็มาอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ ห้องนอนนี้ก็เช็ดเหมือนเดิมค่ะ ตามชั้น แล้วก็ร่องพวกนี้ค่ะ โอเค ไปดูอีกห้องนึงนะคะ ว่าเขาขนของไปหรือยัง แล้ว โอ้ สงสัยวันนี้จะได้ทำ big clean จริงๆด้วย เยอะเกิน อาจจะ ราคาที่นาบอกไว้ตอนแรก 350 อาจจะไม่ใช่แล้วนะคะ อาจจะให้เขาจ่ายมากกว่านั้น โอเค อันนี้ค่ะห้องน้ำก็ต้องคลีนให้เขา นอนหนึ่งนะคะ ห้องนอนนี้ก็เขาขนของไปแล้ว ก็ต้องเช็ดตาม ชั้นนี้ค่ะ แล้วก็ร่อง เป็นบ้านโล่งๆ แต่ว่าการเช็ดมันเยอะ ราคาวันนี้อาจจะไม่ได้อยู่ ตอนแรกนาบอกว่า 350 ใช่ไหมคะ อาจจะน่าจะมากกว่านั้น เดี๋ยวนาจะส่งข้อความไปบอกเขา นาจะชาร์จเขาประมาณ 350 บวกภาษี ก็ ต้องบอกเขาค่ะ เพราะว่า งานมันน่าจะอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่า ก็จะประมาณ 400 เหรียญนะคะ ก็ต้องบอกเขาไป 400 เหรียญก็ประมาณ 9,000 แล้วค่ะ บ้านเนี้ยก็คือ มันเพราะว่าเรานาเอาอุปกรณ์ของนามาเองกระดาษทิชชู่อะไรพวกสเปรย์อะไรพวกนี้ของนาทั้งหมด แล้วก็นาทำกับลูก3คน ฉะนั้นจะมาทำราคา 230 รวมภาษีเหมือนทุกรายอาทิตย์ไม่ได้ เพราะว่าปกติตามพวกตู้พวกนี้นาไม่ได้ตกลงทำให้เขานะคะ เพราะว่าอันนั้นอ่ะมันเป็นสิ่งที่เขาต้องทำเองโดยปกตินะคะ เพราะว่าเราจะทำเฉพาะห้องน้ำดูดฝุ่นทำครัวพวกนี้ค่ะ แต่ว่าในตู้ใส่ของพวกนี้เราจะไม่ทำ แต่คราวนี้เขาย้ายบ้านออก ฉะนั้นนาก็จะชาร์จเขาเพิ่ม นาจะหลังจากนาคุยกับน้องๆเพื่อนๆแล้วนาจะส่งข้อความไปบอกเขานะคะ ว่าวันนี้ นาต้องชาร์จเขาเพิ่ม เพราะว่าอย่างเมื่อคืนเขาบอกนา ไว้แล้วว่าเขาย้ายของออกไปหมดแล้ว แต่วันนี้เขาอยากให้นาเช็ดในชั้น แต่นายังไม่ได้บอกราคาเขาไป ฉะนั้นเวลานามาเจอบ้านเขาแล้วนะตอนนี้หลังจากคุยกับน้องๆแล้วนะคะ นาจะส่งข้อความไปบอกเขาว่าวันนี้นาจะชาร์จเขาเพิ่ม แล้วก็ค่อยมาดูกันนะคะว่าเขาจะตอบกลับมาว่ายังไง เดี๋ย ถ้าเกิดว่าเขาตอบกลับมาได้ยังไงเดี๋ยวนาจะมาเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ หลังจากที่นาส่งข้อความไปหาลูกค้าแล้วใช่ไหมคะว่านาจะชาร์จเขาเท่าไหร่นาบอกว่าวันนี้งานที่เขาให้นาทำอ่ะมันเพิ่มมากขึ้นวันนี้นาจะชาร์จเขานะคะนาบอกว่านาชาร์จลูกค้าเพิ่มเป็น 400 เหรียญนะคะลูกค้าเขาก็ตอบตกลงกลับมาว่า yes, that's just fine, thanks so much for your time and hard work อันนี้คือเขาตอบกลับมาก็คือเขา ตอบตกลงในราคาที่นาเสนอไป400 ดอลนี่ก็จะอยู่เกือบ 9,000 บาทค่ะ อาจจะขาดไม่ถึง 9,000 เท่าไหร่ก็ขาดอยู่ไม่กี่บาทบ้านเราค่ะ ก็เป็นเงิน 9,000 บาทเฉพาะหลังนี้นะคะ นาต้องทำให้เขา ลูกค้าที่เราทำให้ประจำอยู่แล้ว เวลานาขอเงินเขาเพิ่มเนี่ย เขาจะไม่เคยมีปัญหากับนาเลย เพราะว่าปกตินาจะไม่ชาร์จเงินลูกค้าเพิ่ม ถ้าเกิดว่าเป็นการ clean ปกติ แต่ว่าวันนี้งานมันเพิ่มมากขึ้นนาก็เลยต้องชาร์จลูกค้านะคะ ก็ต้องบอกเขาก่อนที่งานจะเสร็จอะค่ะว่าเขา happy กับราคาของเราไหมวันนี้ ฉะนั้นลูกค้า happy เราก็ทำงานได้สบายใจค่ะ เพราะว่าทำงานเสร็จเราก็ส่งอินวอยให้เขาเดี๋ยวเขาก็จ่ายเงินเข้าบัญชีเราค่ะ ก็ง่ายๆ เดี๋ยวไปทำงานให้เขาก่อนนะคะ บายค่ะ ใช่ ให้เห็นลุงด้วยเนอะ ค่ะก็จะเสร็จแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง นาทำบ้านหลังนี้ประมาณ2ชั่วโมงครึ่งกับเงิน 9,000 ก็จะตกชั่วโมงละประมาณ 3,600 อะค่ะ ก็ทำกับลูก3คนก็ถือว่า ก็ได้ตังค์ในราคาที่ในระดับหนึ่งนะคะก็เป็นงานของตัวเองด้วย ก็เสร็จแล้วนะคะ เราคลีนให้เขาเฉพาะชั้นที่2กับชั้นที่3ส่วนอาทิตย์หน้าเราถึงจะทำ ชั้นล่างนะคะ ชั้นล่างยังไม่ได้ทำวันนี้ เพราะว่านารับทำแต่ ชั้นนี้ชั้นที่2กับชั้นบนสุดค่ะ แล้วก็ อีกอันนึงที่นาไม่ได้รับทำนะคะ คือกระจกเนี่ยมันก็จะมีบริษัทที่เขารับคลีนเฉพาะกระจกต่างหากอันนี้นาไม่ได้ทำนะคะนาคลีนเฉพาะบ้าน เพราะว่านาแจ้งตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่ากระจกเราไม่รับทำฉะนั้นก็คืออันนี้แหละค่ะเป็นการ คุยกับลูกค้าตอนแรกว่าอันไหนเราทำมั่งไม่ทำมั่งก็คือให้มันตรงๆไปเลยค่ะว่าเราทำอะไรมั่ง ส่วนบ้านนี้ก็จบงานไปแล้วนะคะ ก็คลีนเรียบร้อยข้างในครัวก็สะอาด สะอาดแล้วค่ะลูกชายทำครัวสะอาดแล้ว เช็ดทุกที่ ข้างในนี้เราก็เช็ดเท่าที่ เรา ทำได้นะคะ เพราะว่าอันเนี้ย นาไม่ได้ตกลงที่จะทำถ้าจะมารอบหน้าถ้าเขาจะให้นาทำนาก็จะคิดตังค์เพิ่มต่างหาก ค่ะอันนี้นาทำให้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ วันนี้ทำงาน ช่วงเช้านี้ได้แค่2หลังเองหลังแรกแล้วก็หลังนี้หลังที่2ตอนนี้ บ่ายโมงตรงแล้ว ทำงาน2หลังจากหลังแรกกับเมื่อเช้านี้ก็ได้เงินอยู่ประมาณ 12,000 ถ้ารวมกัน2หลังนะคะ ก็ได้ 12,000 ราคา 12,000 นี่เป็นบาทนะ12,000 บาทไทย แต่ว่าเป็นเงินที่ได้ก่อนหักภาษีนะคะ เราทำงานเยอะเราก็จ่ายภาษีเยอะค่ะ แต่ก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนนะคะ เป็นได้ 12,000 แล้วได้ทั้งหมดไม่ได้นะคะ ต่อส่วนอันนี้นะต้องขอลาไปก่อนนะคะ เพราะว่ามีงานช่วงบ่ายเนี่ยอีก4หลังแต่หลังไม่ใหญ่ จะต้องรีบไปทำงานแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ